เก็บตกกับบรรยากาศความฮอตของก้องสมเกียรติเมื่อวานนี้
กล่องสมเกียรติใช่
คุณเคยไปดูไหม motoGP
ยังไม่เคยไปดู คือเมื่อวานเนี่ยดูสดใช่ไหมแล้วคือรู้สึกเลยว่าโหบรรยากาศในที่นั้นมันต้องสนุกมากๆ
อืม
เมื่อกี้เราสอบถามไปทางแฟนๆรายการนะคะ ว่าใครที่ได้ไปดูมีคุณกุมะนี่ค่ะประจำเลยมาดูรายการเราทางออนไลน์ประจำบอกไปดูหูอยู่
อ่า
grandstand สนุกมากแล้ว stand กล้องนี่คือเขามีกลองมีเต้นกันสนุกมาก
จันทราสแตน
ใช่
มีเสื้อพิเศษของก้องคนที่ซื้อบัตรของจันทราสแตนด้วย
ใช่แล้วคือเห็นบอกว่าตอนที่แบบว่ากล้องเข้าแบบเข้าเข้าที่สามอ่ะกรี๊ดกันสุดฤทธิ์ดีใจมากอ่ะไปดูภาพบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับทางด้านของ Thailand Grand Prix ที่บุรีรัมย์
คือเมื่อวานนี้ครับก้องออกสตาร์ทของ โมโต ทู นะครับ grid เนี่ยอยู่อันดับห้าก็คืออยู่ในอันดับออกสตาร์ทที่ถือว่าสวยแหละมีโอกาสในการลุ้นโพเดียมแล้วก็ก้องก็คือขึ้นมาติดกลุ่มผู้นำตั้งแต่ช่วงแรกเลยแต่ว่า
ค่ะ ใช่
หนึ่ง สองเนี่ยเขาก็ทิ้งไปค่อนข้างไกลก็ทิ้งกันหนึ่งกับสองประมาณสามวิสองกับสามก็คือประมาณ
อืม
สองสาม วิก็สุดท้ายก้องรักษาอันดับตัวเองได้จนจนจบการแข่งขันนี่คือนักบิดประวัติศาสตร์ของนักบิดไทยคนแรกนะครับที่ขึ้นโพเดียมใน
ค่ะ ใช่
home race
ขนลุกเลยอะดูสิ ดูอีกรอบก็ยังขนลุก
คือ
นี่ขนลุกจริงๆนะเนี่ย
คือแม้จะไม่ได้ฟังเพลงชาติไทยแต่ว่ามีเพลงมีธงชาติไทยอยู่บนโพเดียมอ่ะ
ใช่ คืออันนี้เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจของก้องมานานแล้วนะคะ คือเรื่องของการที่อยากจะมาขึ้นโพเดียมใน home race ในบ้านเกิดของตัวเองอย่างเงี้ย คือหมายถึงแบบในประเทศไทยอ่ะ
คือปีแล้วปีแล้วอาจจะพลาดไปอาจจะคว่ำไปปีนี้คือแก้ตัวได้
ใช่ ใช่ แล้วคืออย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันในช่วงของช่วงเบรก เรามองว่ากล้องอ่ะ เขาพูดตลอดว่าสิ่งที่เขาต้องการจะปรับคือเรื่องของความนิ่ง
อืม
ความ เอ่อ เขาเรียก อารมณ์นะคะ ในในหลายๆอย่างเนี่ย แล้วปีนี้อย่างที่บอกเราก็ดูว่ากล้องนิ่งขึ้นจริงๆ
ครับ
นะคะ แล้วก็โดย
เมื่อวานนี้บอกว่ามอบโพเดียมให้คุณแม่ด้วย
ใช
คุณแม่เป็นคนชลบุรีพัทยาก็เมื่อวานตามไปเชียร์ลูกชายถึงที่สนามช้างด้วย
่ ค่ะ ตามไปเชียร์ด้วยนะคะ แล้วก็รถของก้องในการแข่งขันครั้งนี้สวยมากนะ เป็นแบบ special ที่นี่ดูค่ะ โอ้ดูเสียงเฮเห็นไหม โอ้ยดีใจ
ก็ตอนนี้เหลืออีกสาม race นะครับก็บอกว่าตั้งเป้าตอนนี้คืออยู่ top five ของตารางคะแนนรวมตั้งเป้าว่าเนี่ยต้องรักษาอันดับของ top five ให้ได้เพราะว่าตอนนี้คะแนนของก้องก็โดนแอนดิเกียที่ได้แชมป์เมื่อวานนี้แล้วก็ติดโพเดียมมาสามสนามล่าสุดเนี่ยไล่จี้ก้องแบบลดต้นคอเลย
ค่ะ อืม
อีกสามสนามก็คือที่มาเลเซีย
ค่ะ
กาตาร์แล้วก็ปิดท้ายมาเลเซียก็ตั้งเป้าครับในการเชียร์กันว่าลุ้นให้ก้องจบที่ top five ให้ได้
คนที่ที่เชียร์ผมเราก็หวังว่าวันนี้จะเชียร์ผมอย่างสนุก เพราะอย่างหนึ่งวันนี้เป็นสนามในในบ้านด้วยเราก็จบในบนโพเดียม รู้สึกดีใจมากๆขอบคุณพี่น้องแฟนๆชาวไทยที่ ที่ส่งกำลังใจมาเชียร์ผม จนตั้งแต่รอบแรกจนจบเลยขอบคุณมากๆครับ
จากที่ดูคือสมเกียรติก็ออกสตาร์ทได้ดีตั้งแต่แรกแล้วก็ค่อยๆ ไล่แซงขึ้นมาเรื่อยๆจนสู่ top สามเนาะมีตอนที่อยู่บนพาเหรดได้คุยกับกวาตาราโร่เขาแนะนำมาได้เอาตรงนั้นมาใช้บ้างไหมคะ
ก็ เพราะว่าตอนตอนตอนที่คุยกับฟาบิโอบนพาเลครับ ก็เขาก็บอกว่า เขาบอกว่าเฟอร์มินน่าน่าจะเร็ว แล้วก็อากอสตาก็น่าจะเร็ว แต่เขาคิดว่าผมอะน่าจะจบในตำแหน่งที่ สาม ได้ แล้วก็เป็นอย่างที่เขาคิดไว้จริงๆด้วย <laughs> ก็แบบดีใจมากครับที่เขาสอนในเรื่องการเข้าไลน์แล้วก็มาร์คก็บอกอีกอะไรเงี้ยครับแบบดีมาก
ส่วนทางด้านของเอ่อ motoGP ค่ะ ทางด้านของมาเกสและก็กวาตาราโรที่มี stand เป็นของตัวเองที่สนามช้าง International Circuit ใน โอ อาร์ Thailand Grand Prix ครั้งนี้เนี่ยก็บอกเลยนะคะว่ารู้สึกประทับใจกับการสนับสนุนและเสียงเชียร์จากแฟนๆชาวไทยตลอดทั้งสัปดาห์ โดยมาเกสคว้าอันดับ หก ใน race นี้นะคะ ก็บอกกับทีมข่าว พี พี ที วี ว่าสนุกกับ race นี้มาก มีจังหวะแซงที่เร้าใจแล้วก็ทำหลายอย่างได้ตามแผน แต่ที่สำคัญที่นี่เป็นสนามที่เขาชอบ และมีความทรงจำที่ดี ยิ่งได้ยินเสียงจากแฟนๆเนี่ยก็ยิ่งใส่เต็มร้อย สัญญาว่ากลับมาปีหน้าพร้อมลุยเต็มที่แน่นอน
ครับแต่ปีหน้ามาเกสก็จะมาในอีกสี่เสื้อใหม่เพราะว่าปีนี้เป็น
ใช่
farewell ปีสุดท้ายกับ Honda แล้วอ่ะฟังเสียงของ
ใช่ค่ะ
เอ็ม เอ็ม เก้าสิบสาม หน่อยครับ
Give uh, my hundred percent. Yeah, this means a lot, and for that reason uh, also is one of the of the main reasons uh, that uh, give me uh, good energy and uh, and yeah, good motivation. So so yeah, uh, I enjoyed a lot uh, in the main grandstand. You can see, you can feel like they are cheering a lot, uh, all the riders, and uh, this is uh, very nice for MotoGP. So uh, thanks for to, to all uh, Thai fans, and, uh, and yeah, uh, we enjoyed a lot this weekend, and uh, I promise that uh, next year we will come back at hundred percent. Thank you very much. Thank you. Bye bye.
Can be well uh, understood and uh, hopefully make a step for, for next year. I hope this will be the goal. It's something super important for me, for Yamaha also. And uh, yeah, hopefully we can we can make a step for, for, for the future and the last three races. Hopefully we can fight again for the podium. Thank you very much. Uh, I, I made my best to make a great show. Uh, can't wait to be next year, and hopefully we can fight for the victory. Bye bye.
ครับเดี๋ยวสัปดาห์นี้ได้พักกันแป๊บหนึ่งหายใจหายคอกันหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งสัปดาห์แล้วก็เดี๋ยวต่อกันยาวๆอีกสาม race สุดท้ายสามสัปดาห์รวดนะครับไปต่อกันที่มาเลเซียสัปดาห์หน้านะครับต่อที่กาตาร์แล้วก็ปิดท้ายปิดฤดูกาลเนี่ยที่บาเลนเซียตอนนี้รุ่นใหญ่เนี่ยเขากำลังเบียดกันอยู่ระหว่างมาตินกับบันยายาเมื่อวานนี้มาตินได้แชมป์แต่ว่าบันยายาก็
อืม ค่ะ อืม ก็ยัง
ก็จบอันดับสามแต่ว่าเนื่องจากอันดับสองเนี่ยเขาไปขับเหยียบ track limit สุดท้ายเปโก้ขึ้นมาอันดับสอง
ใช่
นะครับก็เบียดกันตอนนี้ตามหลังกันอยู่ประมาณแค่สิบกว่าแต้มระหว่างแชมป์เก่าบันยายาแล้วก็มาตินนะครับดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์โลกกับรุ่นใหญ่
ยังต้องลุ้นกันนะ
นะครับ
นะคะ